ครับ
มากๆค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเองนะคะอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้อยู่ที่
ครับ ครับ
ครับ
ทำงานก็สามารถที่จะเรียกพรรคพวกเพื่อนฝูงออกมาได้อย่า
ฮะ ครับ ครับ
อ่า
หยุดค่ะทำต่อไปนะคะเพราะ
ครับ
นี่คือ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับทำไมฮะ
คุณแม่ของเราจะมาค่ะอยากให้ทุกคนนะคะฟิตร่างกายเตรียมพร้อมรอรับคุณแม่คริสติน่าอากีล่าสักครู่เดียวค่ะ
ฮะ เออ ครับนี่
เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวก็ไม่โผล่ก็โผล่ไม่โผล่
เออ
เออ
ไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้ามด้วย
ครับปล่อยตาม feel ไง
<laughs> นี่คือไม่มีใครห้ามใครนะฮะ
เออ
ดิฉันไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลยไม่มีใครห้ามเลย
ไม่มีใครห้ามใคร เออ แต่เพลงของพี่คริสติน่านี่เขาดังมาตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเนี่ย
เออ
ร้องไปตอนนี้เด็กก็รู้จักกันนะฮะ
เอา
ใช่ไง
จริง อย่างเนี่ย
จะหมายถึงว่าตัวเองรู้จัก
ครับ รู้จัก
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรฮะ
พูดอีกที พูดอีกทีพูดอีกที
โอ้
ได้หรือเปล่า
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเพลงของคุณแม่คริสติน่าเนี่ยดังมากและ
เออ ครับ
ครับ
ดังยาวนานต่อเนื่อง
อ่า
สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นเพลงที่จำแล้วมันก็เป็นเพลงที่ถูกร้องมาตลอดเวลามันไม่เคยเก่าเลย
ฮะ ใช
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนักร้องเองเขาก็เป็นศิลปินที่มีวินัยมากนะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าหลังจากที่มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้น
่ ครับ ฮะ
ตอนนี้นี่เขาฟิตซ้อมร่างกายอย่างรุนแรง